สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยก็ผ่านพ้นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาลอนุทินหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็เท่ากับว่าได้เริ่มนับหนึ่งนะคะการทำงานของรัฐบาลนี้อย่างเป็นทางการและเป็นการเคาน์ดาวน์ระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะตามสัญญา เอ็ม โอ เอ ที่ได้ทำไว้กับพรรคประชาชน แต่ค่ะหลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันว่าปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกับกัมพูชาภายใต้รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยจะเป็นยังไงโดยเฉพาะการมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนามว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์หรือบิ๊กเล็กเนี่ยนะคะเพราะดูเหมือนท่านก็จะมีเรื่องราวการให้สัมภาษณ์ในแต่ละท่อนแต่ละตอนเนี่ยเป็นปัญหาอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องการเปิดด่านก่อนหน้านี้ หรือกรณีล่าสุดเนี่ยที่บอกว่าหลังจากนี้ผู้ว่าบันเตียเมียนเจยเนี่ยได้รับทราบแล้วนะคะจะมีการพูดคุยกับผู้ว่าสระแก้วว่าจะอพยพผู้คนเนี่ยไปที่ไหนส่วนความคิดในอุดมคติในหลายประเทศที่ทำกันก็คือจากบ้านหนองจานเนี่ยข้ามไปฝั่งบันเตียเมียนเจยและพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นพร้อมทำเป็นเมืองคู่แฝดกันซึ่งจะทำคนไทยและกัมพูชาทำมาหากินต่อไปโดยที่อยู่ในแผ่นดินตัวเองนะคะเรื่องแผ่นดินแฝดอ่าเขาเรียกว่าเมืองแฝดเมืองคู่แฝดเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุลหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนนะครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ ขออนุญาตนะฮะรายการที่ผมจัดกับน้องแอนเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ครับนำไปเผยแพร่ได้เลยครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะมีบ้านมีช่องอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดที่ดินสวยครับ ติดต่อกันมาได้นะครับ ใครจะไปสร้างบ้านเรือนหอ ใครมีตังค์หน่อยก็ไปสร้างหมู่บ้านจัดสรรหรือจะไปสร้างคฤหาสน์อยู่ให้ใหญ่โตนะครับ ใครก็แล้วแต่นะ ที่มีพรรคพวกเป็นพญาต่างด้าวเท้าต่างแดนนะครับแนะนำกันมาซื้อนะครับ ห่างจากสนามบิน สิบห้า นาทีน้ำไม่ท่วม พิสูจน์ทราบได้นะ
อืม
ใกล้ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะ
ค่ะ
เซ็นทงเทนท่านอะไรเยอะแยะโรงพยาบาลเอกชนเยอะแยะนะไปเชียงรายก็ใกล้ก็มีถนนใหญ่โตไปแม่กำปองอะไรแถวนู้นก็ดี
โรงพยาบาล อืม
แล้วก็คนที่สนใจจะซื้อปุ๋ยตอนนี้ก็ราคาเข้าถึงนะครับ ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับ
แปดแปดแปด
แปดแปดแปดตอนนี้ผมหมดตังค์แล้วครับ ตรงๆ บอกตรงๆเลยครับ ไม่มีตังค์แล้วจะได้เอาเงินมาเนี่ยฮะมาช่วยกันเยียวยามาช่วยกันเห็นใจหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับที่เบอร์ศูนย์
จะได้
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า พวกผมจะได้มีกำลังวังชาในการมาพูดคุย
ใช่ค่ะ
นำเสนอให้พวกพี่น้องได้เป็นประโยชน์อะไรก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าอยากให้รายการ ปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยได้อยู่กันต่อไปก็ช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะคะ
อืม เดี๋ยวผมจะงอนแล้วนะถ้าไม่ได้ติดต่อ
เดี๋ยวจะหนีไปแล้วนะ
<coughs>
<laughs> ทีนี้เรื่องของบิ๊กเล็กเป็นยังไงล่ะคะพี่หมู
ผมเอาอย่างนี้ว่าอนุทินหรือชาญวีรกูลใช่ไหมอนุทินหรือหนูเนี่ย
อืม
ก็บอกตรงๆนะฮะว่า มีความตั้งใจ
ค่ะ
โดยส่วนตัวนะแกมีความตั้งใจแล้วก็ ต้องดู background อนุทินดีๆนะ
อืม
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาจริงๆนะไม่ทำคนขับเรือบินเป็นไม่โง่อะเอาว่าว่าง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
น่ารักด้วยนะคน ปรบมือให้ไปรับ ชิ้นส่วนอวัยวะของจากโรงพยาบาล
อืม
มาช่วยคนที่โรงพยาบาลศิริราชก็ดีจุฬาก็ดีอันนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ได้ทำมาครั้งเดียวก็ไม่ได้มาทำเอาหน้าทำมานานแล้วอันนี้ชื่นชมแต่ว่าสิ่งที่จะพังนะที่ผมบอกตรงๆสิ่งที่จะ ชิบหายอ่ะพูดง่ายๆนอกจากมีคุณสุปจี
ค่ะ
นะคุณคุณศรีศักดิ์
อืมที่ อ่า
แล้วก็คุณ
คุณเอกนิติ
เนี่ย คนเก่งๆเหล่านี้ที่มาช่วยพยุงแต่อย่าลืมว่าอีกสามสิบคนเนี่ย <laughs> เลอะเทอะนะ ไม่เข้าท่านะกระด่างกัน
ก็รัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกตำแหน่งใช่ไหมคะ
ดำดำดังดังอะเอาว่าดังดำดำดำดังดังอะเยอะ ไอ้ตรงเนี้ยและสิ่งที่ว่าไอ้คนที่ มีปากไว้พูดอย่างเดียวมีปากไว้กินข้าว
ค่ะ
เลอะเทอะไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่องไอ้เล็กเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นเพื่อนกับบิ๊กแดง
อืม
เป็นเพื่อนกับอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นมือทำงานของลุงตู่
อืม
มันเลอะมันเจตนาอะไรไม่ทราบได้มึงไม่คิดได้ยังไงมึงไม่ฟังประชาชนเลยนี่ไงบ้า ดูสิประชาชนเขาต้องการจะปิดด่านปิดด่านมึงบอกว่าจะไปสร้างเมืองคู่แฝดมึงคิดได้ไงเอาส้นตีนส่วนไหนคิดในสมองมึง
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยที่จริงผมไม่อยากอยากจะสงบปากสงบคำมาพอสมควรนะเพราะมันผมก็เห็นว่าเป็นเพื่อนของแดง
ค่ะ
ที่ไม่พูดถึงเนี่ยแต่ว่ามันเลอะเทอะเปิดด่านบ้างอะไรบ้างจิปาถะมึงมึงมึงยังไงวะ มึงมาเดินใน ที่ เขาเรียกอะไรนะบริเวณศาลหลักเมืองวันนั้นไปล้มทีนะดีไม่หัวฟาดพื้น
อา อืม
เขาเตือนมึงแล้วว่ามึงไม่เหมาะสมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระ
อืม
เจ้าหอกรองนะช่างเจเท้าเจตคุป
อืม ค่ะ
พระพระการใจศรีและพระเสาหลักเมือง เขาไม่เอามึงก็เตือนมึงแล้วแล้วมึงยังปากพร่อยๆอีกว่ามึงยังไงตบเลยหลังไหวนั่นเอง
ก็เขาอาจจะเตือนไงว่า
คิดได้ยังไงเขาจะปิดด่านมึงเนี่ยว่าจะไปเปิดแล้วที่ที่ที่ดินใครบอกต่างคนต่างอยู่ไอ้เขมรมันก็บอกต่างคนต่างอยู่ก็ได้ในกลางแผ่นดินมันบอกว่ากูอยู่ตรงนี้มาสี่สิบปีแล้วไอ้นี่ที่ดินกูมึงจะทำยังไง
อืม
วันที่สิบนี่เกิดยากอีกคอยดูเลยเกิดขึ้นไม่ได้หรอก
อืม
วันที่สิบตุลาที่จะถึงเนี่ย
ที่จะผลักดัน
ที่ขีดเส้นตายกันไว้ผลักดันมึงไปผลักดันนั้นก็เตรียมกล้องเตรียมวิดีโอเตรียมโดรนถ่ายรูปไปที่ประทะขอรอจังหวะมึงมึงต้องคิดอ่านเรื่องตรงนี้มึงจะแก้ไขผลักดันยังไงไอ้เล็ก
อืม อืม
เฮ้ย ไม่ครับท่า
ค่ะ
ที่จริงมันนั่นน่ะอนุทินเขาไม่อยากจะตั้งมึงเป็นรัฐมนตรีว่าการหรอกแต่ว่ามึงมีภาระติดพันอยู่และมึงมีนายดี
อืม ค่ะ ไม่อยากเปลี่ยนม้ากลางศึกอะไรอย่างงี้
ไม่อยากจะเปลี่ยนมาทั้งที่ที่เขาอยากจะเปลี่ยนมึงตายหาแล้วแต่ว่ามันฉุกละหุกมาเป็นรัฐบาลอย่างนี้ก็ต้องยอมมาหวานเขาเอื้อมมึง
อืม
ประชาชนก็เอื้อมนี่ไอ้แม่ทัพภาคหนึ่งไปแล้วคนหนึ่ง
อืม
ไอ้นั่นก็เลอะเทอะกงแกงกงแกง โอ้แม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่ไม่รู้เป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบได้นะ
คือบางทีอาจจะไม่ได้ดูอารมณ์ของพี่น้องประชาชนคนไทย
มันไม่ได้ คนที่มันเป็นบริหารประเทศผมถึงบอกว่า มีสี่ห้าท่านเท่านั้นเลยดูดูดูที่ว่าเชิดหน้าชูตานะ รัฐมนตรีต่างประเทศที่เห็นไหมพังงาดมือคอนก่อนผมยังถามไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศไทยมันไปไหนวะ
อืม
หาไม่เจอจนเดี๋ยวนี้ไอ้หมอนั่นไม่รู้ชื่ออะไรเลยเอาชื่อมาใส่หน้าอย่างมันตอนนี้มาเจอท่านศรีศักดิ์เนี่ย การทูตมันต้องอย่างนี้
อ่า
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นไอ้การทหารนี่มึงยังว่า
ค่ะ
ก็เดินไปตรงนู้นกูจะเปิดบ้านเป็นคู่แฝดไอ้บ้า ก็เหมือนที่น้องงานว่าแล้วนะที่ที่ได้คุยนอกรอบเมื่อกี้
อืม อ๋อ
ที่จังหวัดตราดอ่ะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคาสิโนที่มันล้ำชายแดนไทยเข้ามา
เออ เออ
เออ ซึ่งถ้าสมมุติว่าหนูไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เออ
ก็จะแบ่งแบบแบ่งใช้ผลประโยชน์กัน ห้าสิบห้าสิบ อะไรอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
มึงบ้าเปล่าน้องแอนมึงบ้าไปแล้วอย่างเงี้ยบ้าได้ไงก็คิดดู มาสร้างบ้านในที่ดินผมอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆผมบอกเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเรามาใช้ร่วมกันมึงบ้าในที่ดินกูแล้วก็ในเรื่องที่ดินส่วนตัวไม่เป็นไรนี่มันราชอาณาจักร
เออ
น้องแอนราชอาณาจักรไทย
ค่ะ
เขามาขี้ใส่ <laughs> พูดง่ายๆมาขี้แล้วเยี่ยวใส่เป็นดินมึงอะ
อืม
ถูกไหม
มันต้องรื้อทุบ
มันต้องรื้อ
ทิ้งสถานเดียว
หรือทิ้งสถานเดียวบอมมันทีเดียวจบหรือว่ามึงมีนอกมีในฮะ มีนอกมีในหรือเปล่า
เออ
เออ
อันนี้ตั้งคำถาม
นี่ทำให้คนสงสัยนะ
อืม เพราะถ้าย้อนย้อนกันไปอ่ะ การที่จะไปมีคาสิโนตั้งเด่นตระหง่านอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ง่ายนะคะ แล้วมาอยู่ในดินแดนของเรา แล้วเห็นว่า อุ้ยทำถนนหนทางอย่างดี
ก็นั่นนะดิสี่ห้าสิบล้านน่ะถนนน่ะ
เออ มาทำได้ยังไง
ก็ถึงว่าไอ้พวก เท่ากงเท่าแก่ในตลาดสภาหอการค้าบางคนนะสภาอุตสาหกรรมบางคนในจังหวัดอะไรต่างๆในพ่อค้าอะไรต่างๆในทหารชั่วๆทหารนอกแถวบางคนน่ะ มีส่วนได้เสีย ต้องไปฟังดูใครได้พูดที่โดนจับไปเมื่อเมื่อหลายพศที่แล้วที่
อืม
พี่อะไรนะคำ
คุณวีระเหรอคะ
อืม
เออ เขายืนยันมาตลอดเลยนะว่าตรงนั้นเนี่ยคือแผ่นดินไทย
ก็นั่นน่ะดิแล้วมึงจะไปทำคู่แฝดคู่แฝดอีกคู่แฝดพ่อไงมันเลอะเทอะ
อืม
ผมเนี่ยแค้นใจเนี่ยผมที่ผมพูดเนี่ยผมขออนุญาตเพื่อนคุณแล้ว นะ
อืม
ผมขออนุญาตเจ้านายคุณแล้ว เขาก็ผิดหวังในตัวคุณนะอุตส่าห์หมายมั่นบั้นมือว่ามึงน่าจะชั่วช้าชั่วช้ามึงเลอะเทอะมึงมึงไอ้แม่เว้ย
อาจจะสายประนีประนอม
ไม่ใช่ปณีมานอมคนมันบอกมึงโกงโกงมึงเลอะเทอะ มึงเป็นทหารไม่ได้ไงขมานทหารเผาขี้มาเลยไงไปไปออกรบรบไม่เป็นมึงหน้าที่เผาสิ่งปฏิกูล
เอาก็เรา
ในฐาน
บ้านพี่เมืองน้องเราก็ยกแผ่นดินหนีจากกันไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องทำมาค้าขายกันอยู่ด
มันไม่ได้เลยมันไม่ขนาดมันในเรื่องนี้มันต้องเป็นลักษณะเป็นกิจลักษณะต้องไม่มีอะไรความมันเหมือนบ้านพี่เมืองน้องมันที่เป็นรูปแบบลักษณะกิจลักษณะที่เป็น
ี อืม
เอาเป็นแบบอย่างที่ ที่ดีอ่ะคือ
คือต้องมีความจริงใจอะในการที่จะคบหากันน่ะ
ก็แน่นอน มีตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบนนะ
อืม
ปักกิ่งเนี่ยปักกิ่งจีนเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับกรุงเทพไอ้อย่างเงี้ยเห็นไหมเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
เออ อืม อืม
น้องเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จปีเมื่อ ท่านได้รับพระเกียรติอย่างสูงส่งจากประเทศจีนแล้วเขาก็
อืม
ถือว่าเราคบหากันมาแล้วคนไทยเมืองเมืองคนไทยเนี่ย
อืม
จีนกี่เปอร์เซ็นต์น่ะพี่ก็จีนมีเชื้อนะพี่นี่เออ
อ๋อค่ะ
คนไทยเนี่ยมีเชื้อจีนแปดเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ หนูนี่ไง ช้วนนี่ <chuckles>
เออชวนเนี่ยชวนเนี่ยเพราะมันมัน มันทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
ไอ้อย่างนั้นมึงไปขอคนชายแดนบอกหนึ่งเขมรคบไม่น่าขี้รักเล็กขโมยน้อยไอ้ตอหลดตอแหลกระหักหลังเนรคุณคนมึงยังอยากจะไปเป็น
อืม
เมืองคู่แฝดไอ้บ้ามึงเอาความคิดสมองส่วนโง่ไหนมึงมาคิดมึงเป็นทหารพลเอกมาได้ยังไงวะ
เออ อืม คือจะบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยคอยเขวี้ยงของใส่แล้วก็ไปฟ้องคนอื่น
ก็แน่เลย
ทั้งว่า ว่าเรารังแกทั้งที่เขาทำเอง อันนี้มันก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันลำบากนะ
เดี๋ยว แล้วก็ตบหลังแหวนมา
เออ แล้วแถมคนในบ้านเราก็ได้รับบาดเจ็บขาขาดกันอย่างนี้อีก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพูดแบบนี้ก็เลยทำให้ประชาชนคนไทยก็เดือดกันนะนะคะ
บอกกันเลย หนูหนูอนุทินครับท่านนายกครับขออนุญาตไม่ใช่
เออ
พลาดไปท่านอนุทินครับท่านจะพังเพราะไอ้ไอ้ไอ้คนอย่างเงี้ย
นะ แต่สวนท่านไม่พังแน่นอน ถ้าใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนไปดูกันค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
หนูนี่อาจจะพังเพราะกลาโหมนะคะ แต่ถ้าดินท่านพังอยู่เนี่ย ฟื้นได้ด้วยปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าดินดีเนี่ยอะไรอะไรต่างๆก็ดีไปหมดเลยนะคะ ฝากปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ และโปรโมชั่นตอนนี้พิเศษมากๆ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แถมอาหารสำหรับต้นไม้เนี่ยให้ด้วย สิบ ซองมูลค่า ทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อย บาทนะคะ ได้ไปเลยในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาท โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ
ดีจริงๆครับ เพราะว่าฉีดปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนไปแล้วนะ ปุ๋ยจะไปดึง ซึมซึมซับดูดซับปุ๋ยเดิมที่ฉีดมา
อา
ยี่สิบ สามสิบ ปี สิบ ปี ขึ้นมาใช้งานได้ใหม่
โอ้โฮ
มันจะได้ทำให้ หนึ่งดินร่วนซุย
อืม
มีไส้ดงไส้เดือนนะว่าง่ายๆ แล้วก็
อืม
ผลผลิตเยอะ นะครับ
อืม
ดีครับ ช่วยหน่อยนะครับ ไม่มีตังค์แล้วครับ เอ่อมันเนี่ยมีก็
<chuckles>
ราคาเข้าถึงได้
ใช่ค่ะ
ได้ได้มีรายได้มาใช้จ่ายในเนี่ยในสถานีกันช่วยกันหน่อยนะครับเมตตากันหน่อยนะครับ
ค่ะ รวมไปถึง
ผมจะ ถ้าคิดว่าผมกับน้องแอนยังเป็นประโยชน์ได้ก็กรุณาส่งเสริมนะครับ จัดสรรให้หน่อย แล้วก็ใครที่คิดว่าพอมีสตุ้งสตังอยากไปสร้างเรือนหงเรือนหอนะอยากไปมีตังเยอะหน่อยก็ไป สร้างหมู่บ้านจัดสรรขาย หรือจะสร้างกระฤหาสน์อยู่เองอะไรต่างๆ
อืม
ใครที่มีเพื่อน ช้างต่างด้าวเท้าเท้าต่างแดนอะไรต่างๆแนะนำ แนะนำกันมาซื้อได้ครับ ที่ดินที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ห่างจากสนามบินไม่กี่นาทีครับนิดเดียวแล้วก็ ละแวกนั้นก็รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า วิวที่วิวทิวทัศน์สวยครับนะเห็นดอยสุเทพ
โรงพยาบาลก็มีอืม
มี อะไรดีครับไปแม่กำปองก็ใกล้
ค่ะ อืม
อะไรต่างๆนี้ก็ก็ดีครับ ช่วยกันหน่อยนะครับผมก็
ค่ะ
ขายขายที่ดินผมเองครับไม่ได้เป็นนายหน้าอะไรครับกรุณาให้นิดนะครับจะมีมีพรรคพวกเอ้ยคนนี้รวยไปซื้อที่ดินคุณหมูหน่อย
อ่าแนะนำกันได้นะคะ
แนะนำกันได้ครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า
อ่า ทีนี้มาต่อกันกับเรื่องของคุณอนุทิน อายุจริงๆก็อายุรัฐบาลนะคะก็น้อยอยู่แล้วนะคะสี่เดือนเนี่ยแต่เผลอๆอาจจะพังก่อนซะด้วยซ้ำ
อืม ไอ้พังก็เพราะเพราะอย่างเงี้ย คือคือ เล็กบอกตรงๆนะอนุทินเขาไม่อยากได้คุณหรอกบอกตรงๆ แต่บังเอิญคุณมีเจ้านาย
อืม
ชื่อ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
บังเอิญคุณมีอดีตผบ.ทบ.ที่เป็นเพื่อนคุณน่ะ
อืม
อภิรัชต์ คงสมพงษ์ คิดว่ามันน่าจะเข้าท่าบังเอิญมันงานมันเกี่ยวเนื่องไปประชุมอะไรต่างๆเนี่ย ก็เท่านั้นอ่ะ เอาเอาอนุทินแค่แค่สี่เดือนไม่ได้มัน คือไม่ใช่ฝีมือของคุณนะเล็ก นะไม่ใช่ฝีมือของพวกคุณนะ
ค่ะ
อดีตแม่ทัพภาคหนึ่งนะ
อืม
คนหนึ่งก็โครมโครมโครมเออเดี๋ยวเลอะเทอะ
อืม
เดี๋ยววันสองวันผมเป็นห่วงกองทัพกลาโหมวันข้างหน้าถ้าแม่ทัพภาคหนึ่งขึ้นไปเป็นผบ.ทบ.ชิบหายคอยดู เอาเป็นว่าผมรำคาญที่จริงก็ไม่อยากจะพูดถึงอะไรมากมายหรอกแต่ว่ารำคาญก็เหมือนกับเหมือนไอ้ผู้ว่าสักแก้วน่ะ มึงเลอะเทอะ
อืม
มันไม่ขนาดมัน เนี่ย ประเทศไทยประเทศชาติมันมีแต่คนที่มันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้ทหารนอกแถวบางคนในทหารที่มันเลอะเทอะไอ้ข้าราชการประจำฝ่ายปกครองปกครองอะไรต่างๆตำรวจทหารกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตอะไรต่างๆมีคนชั่วข้าราชการชั่วปะปนอยู่มันทำให้หน่วยงานและก็ประเทศชาติมัน
อืม
สะดุด เหมือนกับ เขาเรียกว่าประเทศมันติดลมอ่ะ
แล้วเราก็เลยต้องเสียดินแดนแบบนี้
เสียดินแดง
เออเพราะว่าปล่อยปละละเลยกันมานาน
ก็ ก็ใช่เพิ่งรู้เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่เกิดสงครามสงครามเมื่อเจ็ดแปดวันที่แล้วที่ที่รบกันห้าวันเต็มๆอ่ะเห็นไหม
อืม ค่ะ
เพิ่งรู้เนี่ยเลยหนองจานโหมันยึดกันมาสี่สิบปีแล้วมึงทำอะไรกันอยู่ที่ผ่านมา
ใช่ แล้วคุณวีระก็ไปติดคุกฟรีด้วยนะ
ไปติดคุกฟรี
เออหาว่าไปล้ำ
ดีไม่ถูกประหารนะคุณวิลา
โอ้ น่ะแกเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมรับว่าตรงนั้นน่ะแผ่นดินของเขมร
เออ นี่วันที่สิบเนี่ยผมอยากจะรู้ดูน้ำหน้าน้ำตาดูว่ามึงทำยังไงผู้ว่าสระแก้วเนี่ย
เออ
เนี่ยมาดู แม่ทัพภาคหนึ่งมันจะทำยังไงคนใหม่เนี่ยมัน
อืม
คิดอ่านประการใดประการก็ก็ตีไปหมดแล้วว่าวีดีโอกล้องวิดีโอกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเหล่านี้อยากจะรู้ไอ้นุ่มมันก็หาช่องทางว่ามึงเล่นเขาก่อน
อืม
มันน่าด้านไปคุยกับคนถอยคนสะทุน
ค่ะ
คุณไม่เสงเคร่งคนเมายาบ้าคนโรคจิต
อืม
ใช่ไหม คนขี้เรื้อนน่ะพูดง่ายๆเสงเคร่งอ่ะ
เออ
ไม่คุยมันได้ไงมันต้องทุบ
แต่ก็พยายามจะเอาเป็นผู้หญิงเด็กพระ
เออ
พระจริงหรือเปล่าไม่รู้นะหรือทหารใส่จีวรก็ไม่รู้
ไม่มันก็ไม่ใช่อะ มันเลอะเทอะ
อืม
ผมก็เป็นเป็นพระได้หัวผมอย่างเงี้ยโกนผมอย่างเงี้ยคนมาเยี่ยวใส่ที่ประตูบ้านมึงทุกวันทุกวัน คนเมามาอ้วกใส่ทุกวันก็ตามสบายเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
อืม ไม่เป็นไร
คนอย่างนี้มันต้องไล่ต้อง หยุดประทัดไล่ต้องเคหัวมัน
อืม
ต้องสั่งสอนมัน ไอ้พวกหัวร้อนอย่างเงี้ยพึ่งอำนาจรัฐอย่างเดียวไม่ได้มึงเอานี่มันกูทุบ
อ่า
อยู่ในบ้านกูดีกว่าหามึงบุกรุก
เออ
ใครจะผิดจะถูกมึงบุกบ้านกูไอ้บ้าในยามวิกาลด้วยบางที ใช่ไหม
เออบางทีก็มา
มึงต้องจัดการไอ้บ้ามึงที่ปล่อยให้ เห็นไหมพักพวกน้องนุ่งพี่เชื้อเจองเจเอน้องกันอะไรเนี่ยแล้วก็อาจารย์บุ๋ม
อ่าคุณบุ๋ม อืม
อะไรต่างๆเนี่ยคน เนี่ย ของจริง
อืม
เนี่ย คนไทยเขาต้องการ การจะเห็นผ่านจากน้องๆพี่ๆเหล่านี้คุณบุ๋มปนัดดาจ๊ะเอเจ๊องเจ๊เอคุณกันอะไรเงี้ยกันอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ จากกันจอมพลัง
เออพลังจอมพลังอะไร คนเหล่านี้ต้องปรบมือต้องสร้างอนุสาวรีย์ให้เขาเลย
อืม
จริงๆใช่แต่ว่าเห็นไหมมีที่ไหน
เขาเนี่ยอันนี้เรียกเสียสละนะ
กองทัพภาคสอง คนนิยมชมชอบปรบมือให้โอ้โห
อืม ตอนนี้เดินสายทั้งประเทศ
เดินเดินสายไม่ว่างไม่ว่างแม้กระทั่ง มามอบธง ให้กับแม่ทัพภาคสองคนปัจจุบัน
อืม
ยังไม่มีกำหนดวันอีกรู้สึกวันนี้มันจะเริ่มที่จริงก็มอบธงกันมอบงานกันมอบหน้าที่กัน วันที่สามสิบกันยา
อืม
นี่ต้องเลื่อนมาเป็นวันที่หนึ่งที่สองที่สามตุลาเนี่ยวันเนี้ยใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ
แล้วดูแม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองพื้นที่ติดกันไอ้ภาคหนึ่งถูกด่าถูกตำหนิมึงอยู่ยังไงวะไอ้บ้า ทะลึ่งไหมล่ะ
อืม
แล้วทำให้คนเคลือบแคลงสงสัยโอ้เออเออเออจริงไหมเออเออใช่ไหมนะ
เออ
ขนคน
จนเขาไปดู
ขายค้ามนุษย์ยาเสพติดการพนัน
อ่า บุหรี่เถื่อน
ของเถื่อนของมีภาษีต่างๆเนี่ย
อ่า วัว
โอ้ยจริงใช่แล้วเว้ย นะปศุสัตว์ใช่ไหม
อืม อืม
พืชเกษตรใช่ไหม
อืม
มีข้าวหัวคิวนี่ข้าวตงนี่หว่าตมงตมเฮ้ยคนมันคิดไปแล้ว
อืม
ผมไม่ได้บอกนะว่าพวกคุณทำด้วยตัวเองมันไม่มีใครโง่หรอกคนที่เป็น นายทหารยศนายพลขึ้นมาได้เนี่ยมันมีฝีมือทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ในบางห่วงบางจังหวะเวลามันเฮ้ยกูว่างๆ <laughs> น้องนุ่งมันขอนายผมตั้ง เห็นไหม
อืม
คุณอย่าทำตัวประพฤติตัวเป็นตำรวจ เฮงซวยบางคนที่รอรับสวยจากลูกน้องมาประเคนให้ถึง ถึงบ้านถึงช่อง นี่ได้ข่าวนะที่ได้ข่าวมาก็บอก
อืม
เมีย เมีย ของนายทหารชั้นผู้ใหญ่บางคนที่อยู่แถวตะเข็บชายแดนอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
มีส่วนได้เสียกันเยอะ
อืม
ไม่ใช่จากวงการมงการบอล <laughs> เอาแน่ๆทุบ ทุบตึกคาสิโนที่ตราดได้ดูหน่อยดิเอากันแน่ๆวันที่สิบเนี่ยมึงผลักดัน
เออ
ไอ้พวกคำเหม็นหน้า
อืม
หน้าพวกนี้พวก
น่าเอ็นดู
เออพวกนายดูพวกหายใจทางผิวหนังอะ พวกหายใจทางผิวหนังพวกนอนส้วมนี่ออกไปก่อนพวกถอยพวกสะทุนเนี่ย ไอ้พวกเนรคุณคนเนี่ยมึงทำดูมันขึงขังไว้ดูเลย
อืม อืม
กลัวอะไรวะ
อืม ต้อง
ทำไมทำไมเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็น ไอ้เขมรมันเกเรแต่กับยวนไม่กล้ามันยังแหลมไปยิงไอ้เอ็ม
อืม
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ปึ้งปังปึ้งปังใส่ลาบลาเอาจริงถอยพูดเหมือนกัน มึงต้องยกเหตุยกผลว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่กระทำกับเราอย่างเดียววันที่รบกันพวกพุ่งกันเสียวันหลายวันก่อนนู่นน่ะ
อ๋อ มันมีลูกหลง
มึงมึงก็ยิงจรวดนี้เข้าลาวเหมือนกัน ชี้ให้เขาเห็นที่ว่ามึงต้องคิดต้องอ่านต้องฝ่ายความมั่นคงเวลานี้มีทางเดียวคือตบมันอย่างเดียว ตบไปเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม สั่งสอน
ใครจะบอยบอยคอตเราอยู่ได้ เอาเชื่อผมมันอยู่ได้
อืม เออ
ไอ้กันไอ้อเมริกาไอ้จีนมันจะส่งอาวุธอะไรมาขายก็ช่างแม่งมัน เอาเป็นว่าเราอยู่ได้มึงจะบอยคอตมึงกลัวจะผู้สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษแมวที่ไหน แล้วไงเดี๋ยวนี้แล้วไง
อืม สุภาพบุรุษที่ถูกกระทำ
แล้วไง แล้วไงทุยชาวบ้านเนี่ยเขา เคยเยียวยาเขาบ้างไหมเยียวยาเขาบ้างหรือเปล่านี่ไม่ใช่เฉพาะ ภาคหนึ่งภาคสองภาคสี่อ่ะ ต้องพูดถึงเหมือนกันเดี๋ยวคาร์บอม
อืม อ๋อ ภาคใต้ใช่ไหมคะ?
ใช่เดี๋ยวนู่นเรื่องรอบยิงทหารทหารพงทหารพรานตจดงจตจดทั้งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่เนี่ย คนเหล่านี้ต้องได้รับเกียรติยศต้องได้รับชื่อเข้าอยู่ใน Hall of Fame เขาเรียกว่าหอแห่งเกียรติยศ
อืม ค่ะ
เหมือนกันแล้วก็ดูแลเขาหน่อยสิ
อืม
ภาคใต้เหมือนกันนายเล็กดูเขาหน่อย
อืม
ไม่ใช่ปล่อยให้เขาตกระกำลำบาก
ใช่ค่ะ
ทหารชายแดนภาคสามก็เหมือนกันต้องช่วยเขาดูแลสอดส่องนิ่มดี โดยยายเล็กวาสนานานุ่มบอกว่า บางหน่วย ก็กก็น่าจะจริงเสียแล้ว
อะไรเหรอคะ?
ก็น่าจะจริงที่ว่าอาหารการกินไม่ไม่ไม่นั่น
อ๋อ ที่มี drama มาม่าเหรอ?
แล้วไอ้บางคนบางคนในทหารบางคนคนช่วยห่วยแตกรัฐมนตรีช่วยเหมือนกันบอกยุคก่อนนะกินดีกว่านี้ไอ้บ้านั่นมันยุคก่อน พูดไม่ได้ไงในสภา ความลำบากสมัยก่อน กินกินขนาดนี้ปลากระป๋องกับกับมาม่าเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วในยามปะทะกันแน่นอนเวลานี้ยุคมันเปลี่ยนไปเปรียบเทียบกับมึงที่นั่งอยู่บนหอยคอหอคอยฮะงาช้างได้ไงเคยรบมั่งอ่ะ อาโธ
อืม
่
ก็มี
อยากจะดูดิ
อืม ค่ะ ว่า
ดูแลเขาด้วยแม่แข่งกองทัพภาคสามนี่เห็น ข่าวไอ้เขาเรียกอะไรพวก หนังไอ้เขาเรียกสารคดีไม่ใช่สารคดีนะ
ค่ะ
รายการต่างๆที่เขาไปจัดในของช่องห้าไปเยี่ยมฐานนู่นฐานนี้นะ
อือฮึ
ชายแดนนั้นตรงเนี้ย เขาอยู่กันยังไงไม่ใช่ไม่รบนะเขาเขาทำหน้าที่ในการตรวจค้นเรื่องยาส่งเสพติดนะไหมปักใต้นี่ยิ่งแล้วใหญ่ขาคงขาขาดขาด้วนมือขาด
อืม บางทีก็เสียชีวิตกันไปเลยอะ
เสียชีวิตมันผ่านมึงต้องดูแลเขาด้วยไอ้บ้า
อืม อืม
เนี่ยอนุทินฟังผมไว้นะครับท่านนายก
อืม
คุณจะพังโครมเลยแหละถ้าถ้ามีรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเนี้ยจะพังเพราะกลาโหมนี่แหละ
เออ เพราะฉะนั้นก็ดูกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยทำหน้าที่นะคะของท่าน แล้วก็ดูอารมณ์ของพี่น้องประชาชนด้วย เพราะว่าบางที ในมุมแอนนะ แอนว่าบางทีท่านก็อาจจะก็หวังดีแหละ ก็เห็นว่าเออยังไงเราก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันนะ ยังต้อง ค้าขายกันอะไรต่างๆ เพียงแต่สถานการณ์ณขณะนี้ประชาชนอารมณ์ของคนไทยเนี่ยเขาก็ไม่ไหวนะคะ พูดอะไรไปก็อาจจะทัวร์ลงได้เหมือนกัน แต่ ที่นี่ ยินดีให้มาลงนะคะ ลงมาที่ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนได้เลยนะคะ เพราะว่าลงปั๊บเนี่ยโอ้โห ดินดีต้นไม้ดีออกดอกออกผลออกมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ โทรกันมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ แถมอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ให้ไปอีก สิบซองด้วยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ
แล้วก็ใครที่สนใจจะสร้างบ้านสร้างเรือนหอนะใครมีเงินหน่อยก็จะซื้อที่ดินไปสร้างหมู่บ้านจะหมู่บ้านจัดสรรนะหรือจะสร้างคฤหาสน์อยู่อาศัยเองก็ที่ดินที่อำเภอดอยสะเก็ดพิสูจน์ทราบแล้วว่าน้ำท่วมใหญ่ที่หาดที่เชียงใหม่นะ
อืม ค่ะ
ที่นี่ไม่ท่วม
อา
นะมองเห็นดอยสุเทพ ห่างจากสนามบิน นิดเดียว
ค่ะ
นะครับไม่ไม่กี่นาทีนะครับแล้วก็ใกล้เคียงก็มีโรงพยาบาลเอกชนมีโรงพยาบาลนู่นนู่นนี่
อืมห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้านะจะไปเชียงลงเชียงรายก็สะดวกไปแม่กำพองก็สบาย
อา นี่
ติดต่อกันมาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า ไม่มีตังค์แล้วครับช่วยหน่อยนะครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ศรีละมุลนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ